ความยั่งยืนสำคัญกับฉันมาก เพราะฉันอยากจะดูแลโลกของเราเท่าที่จะทำได้ มีทรัพยากรมากมายที่เริ่มร่อยหรอ และไม่อาจฟื้นคืนกลับมาได้ง่ายๆ ดังนั้นจึงขึ้นอยู่กับพวกเราว่าอยากจะส่งมอบอนาคตที่ยั่งยืนให้กับคนรุ่นหลังหรือไม่ แน่นอนนี่เป็นโอกาสพิเศษ เราพยายามไม่โฆษณา เพราะเราก็ไม่ค่อยอยากเผยเคล็ดลับเท่าไหร่ <laughs> พื้นที่แห่งนี้เป็นออร์แกนิกทั้งหมด เนื้อที่กว่า 18 ตารางกิโลเมตร กว้างใหญ่ไม่น้อยสำหรับการทำออร์แกนิก แต่การทำฟาร์มออร์แกนิกต่างจากการทำฟาร์มแบบยั่งยืน การทำฟาร์มแบบยั่งยืนไม่ใช่แค่เลิกใช้ยาฆ่าแมลงหรือพืช GMO ธรรมชาติเผยให้เราเห็นอยู่เสมอว่าความยั่งยืนมีรูปแบบเป็นวงจร ไม่ว่าจะเป็นการนำกลับมาใช้ใหม่ การรีไซเคิล และสำหรับเราคือการฟื้นฟูดิน การเกษตรแบบปฏิรูปคือการฟื้นคืนระบบนิเวศทางธรรมชาติของฟาร์ม ด้วยการเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ของดิน ความสามารถในการอุ้มน้ำ และกักเก็บคาร์บอน แต่รวมๆแล้วประเด็นสำคัญอยู่ตรงความอุดมสมบูรณ์ของดิน ดังนั้นการปลูกพืชคลุมดิน การทำปุ๋ยหมักจะช่วยมอบสารอาหารและปรับปรุงผืนดินให้มีความสมดุล เมื่อไหร่ก็ตามที่เราเพิ่มสารออร์แกนิกให้กับดิน เท่ากับเรากำลังเพิ่มความสามารถในการอุ้มน้ำ นี่ถือเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่ง เพราะถ้าดินสามารถกักเก็บความชื้นได้นานขึ้น ปริมาณน้ำที่จำเป็นต้องใช้ในการชลประทานก็จะลดลงตามไปด้วย ฉะนั้นมันจึงเป็นการหวนคืนสู่สามัญและคิดหาทางว่าเราจะเพิ่มความอุดมสมบูรณ์ให้กับดินได้ยังไง ที่แอมเวย์พืชมีส่วนสำคัญยิ่งต่อผลิตภัณฑ์ของเรา ด้วยเหตุนี้การทำเกษตรแบบยั่งยืนในฟาร์มจึงส่งผลโดยตรงไปถึงลูกค้าด้วย ท้ายที่สุดแล้วเราพยายามจะช่วยให้ผู้คนมีชีวิตที่ดีขึ้น สุขภาพแข็งแรงขึ้น โดยการปกป้องโลกของเรา และผลิตสินค้าที่ยั่งยืนและเปี่ยมคุณภาพ